มาเตือนภัยผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่จะต้องเดินทางกลับบ้านที่พักโดยลำพังบ่อยๆ ต้องระมัดระวังมองซ้ายมองขวาให้ดีนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ค่ะ นี่เป็นภาพที่มีชายคนหนึ่งเดินตามเหยื่อสาวขึ้นมาถึงห้องพัก แถมตีเนียนคล้ายจะขึ้นไปต่อที่ชั้นบน แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามือของชายคนดังกล่าวอยู่ที่บริเวณเป้ากางเกง คล้ายกับจับอวัยวะเพศอยู่ ซึ่งพฤติกรรมนี้กำลังเป็นที่หวาดผวาของหญิงสาวที่พักอาศัยอยู่ตามลำพัง ที่คอนโดมิเนียมและก็ตามอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเพราะไม่เพียงเดินสะกดรอยตาม แต่ว่ายังตระเวนตามห้องพักที่มีรองเท้าผู้หญิงวางอยู่หน้าห้อง แล้วก็ยืนสำเร็จความใคร่อยู่หน้าห้อง บางครั้งยังพยายามจะเปิดประตูเข้าไปอีกด้วยค่ะ
ว่ามันไม่ได้สังเกตว่ามีกล้องหรือไม่มีกล้องเนาะแต่มันก็เดินขึ้นไป
อืม ครับ
ทุกชั้นห้องริมจุดนี้จะเป็นผู้หญิงนอนคนเดียว
ผู้หญิง
และเสร็จแล้วชั้น3นี่มันจะดึงประตูเงี้ยหูมันก็เปลี่ยนใจแล้วมันก็เดินไปต่อชั้น4ทุกครั้งมันจะคำเป้าของมัน
อ๋อล่าสุดที่ไปตามน้องผู้หญิงอีกคนเป็นคอนโดที่อื่นอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้เขาจะส่งมาให้ดูไงว่าเขาจะส่งมาให้ดูว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม
เดียวกันเป๊ะเลยลักษณะผิวพรรณอะไรเดียวกันหมดเลย
ชาวบ้านก็หวังว่าตำรวจเมืองพัทยาจะเร่งล่าชายในคลิปที่มีรูปร่างสันทัด อายุราวๆ 45-55 ปี ผิวดำแดง สูง 170-180 เซนติเมตร และมีศีรษะล้านบางส่วน ซึ่งบางครั้งก็จะขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าอาคารก่อนเดินขึ้นไปก่อเหตุค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ